สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับตอนนี้เกม Minecraft กันอีกแล้วซึ่ง มันเข้าไปในพื้นที่ศพฉันแล้ว เฮ้ยว่าไง โอ้ลืมไปนี่มันมังกรทุกตัวก็สามารถพ่นได้ อ่า ตายแน่ ตายแน่ ถ้าเราเอาตัวรอดไม่ทันนี่เราตายแน่ ทุกคน รู้สึกเหมือนมันฉลาดมาก อืม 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 yeah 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 เออโอเคทุกคนเราขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยกันนะครับ บาย